นานมากค่ะ นางเอกผิวออร่าคนนี้จะอยู่ช่องเจ็ดรวมระยะเวลาถึง สิบหก ปี ล่าสุดนี้นะคะ ต่อสัญญาอีกปีค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนสาวฐิสา เริ่มเซ็นสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อสัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่รวมแล้วก็ระยะเวลา สิบหก ปีค่ะ แน่นอนว่าสาวคนนี้คือนางเอกตัวท็อปเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ด ที่ผ่านมาเกือบในทุกบทบาทยังประกบคู่กับพระเอกตัวท็อปมาแล้วเกือบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวีวีรภาพ เวียศุกลวัฒน์ อ๋อม อรรคพันธ์ อ๊อฟชนะพล นิววงศกร พอสรัน ไม้ภัทรเดช มิกทองระยะ เข้มหัสวี หรือจะเป็นนักแสดงตัวแม่ระดับแถวหน้าเมืองไทยอย่างอ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช ยุ้ยจิรนันท์ เจี๊ยบโสภิตนภา แตงโมนิดา เธอล้วนผ่านมาหมดแล้วล่ะค่ะ หรือจะเป็นค่ายละครอย่างดีด้า ดาราวิดีโอ กันตนา พอดีคำ มุมใหม่ ปรากฏการณ์ดี เมจิกอีฟสอง ซับ มากกว่าฝัน ผ่านมาแล้วทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นแนวละครแอคชั่น ดราม่า พีเรียด สืบสวนสอบสวน โรแมนติกคอมเมดี้ ละครเทิดพระเกียรติ ผ่านมาแล้วในทุกสถานะทั้งนางเอกนำนางเอกร่วมสมทบ แหมต้องบอกว่าสมกับการเป็นนางเอกที่อยู่ในช่องเจ็ดด้วยระดับคุณภาพจริงๆแหละค่ะ